อาจารย์ไม่ค่อยได้พูดถึงประชาสัมพันธ์ถึงว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ทำไมเป็นอย่างนั้นฮะ
อ่า ก็เราเราเราถือว่าเราก็ทำเราทำบุญวันเกิดทำบุญวันเกิดเราก็ทำให้ครูบาอาจารย์เรา
อ๋อ
มันการการเสริมอยู่แล้วเราไม่มีความเรานึกถึงครูบาอาจารย์เราดีกว่า
อ๋อฮะ
ครูบาอาจารย์เราพ่อแม่เราดีกว่า
ครับ
วันเกิดมันเป็นส่วนน้อยเราเราทำของเราปกติอยู่แล้ว
อืม
วันเกิดเราทำไหนตัวไหนก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลในการหนุนอยู่แล้วไงทำทุกวันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในการทำบุญเพราะว่าทุกวันนี้เราก็สร้างอยู่แล้วสร้างเป็นบุญเป็น
อ่า
อ่าถือว่าเป็นวันเกิดของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
เราทำอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องไปพูดถึง
อ่าแล้วลูกศิษย์ที่รู้เนี่ย จะมาแสดงมุทิตาสักการะมา
ก็ได้ครับได้ได้
อ่า มาได้
ครับ
นะฮะก็จริงๆพระอาจารย์ก็อยู่ตลอดนะ
ครับอยู่ตลอด
อ่าถ้าไม่มีกิจนิมนต์ที่อื่น
ใช่
ณวันอื่นก็สามารถจะมามุทิตาได้
ได้ได้
อ๋อฮะฮะ
ได้ก็ส่วนมากคนก็รู้น้อยเพราะเราหนึ่งไม่พูดถึง
ครับ
เพราะเราหนึ่งไม่พูดถึงเพราะว่าเราเอ่อคือยังไม่เห็นความจำเป็นก็เลยยังไม่เห็นเราไม่พูดแต่ทุกปีเนี่ยผมทำของผมอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ผมจะทำโดยการไม่ได้บอกใครหรอกก็คือนิมนต์พระ
ครับ
นิมนต์พระมาทั้งเอ่อสี่สิบรูปห้าสิบรูปก็จะทำมา
ครับ
ก็เอานิมนต์ท่านมาก็จะถวายเป็นภัตตาหารเช้า
ครับ
แล้วก็ถวายคือทำเป็นสังฆทานอ่ะ
ฮะ
ถวายเป็นสังฆทานทำอะไรแล้วก็กลับ
ครับอืม
ทำอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกใคร
อืม
ผมจะทำอย่างนี้คือไม่ได้บอกลูกศิษย์คนนู้นคนนี้คนนั้นมาหรอกก็คือเราทำส่วนตัวของเราอยู่แล้ว
อืม
และก็เป็นบุญตัวอื่น
อืม ครับ
บุญตัวอื่นที่เราทำอยู่ปกติที่เราทำเอ่อเอ่อในการบริจาคตัวนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็
อืม
หามาในการสร้างพัฒนาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืมไหว้ครูเนี่ยปกติพระอาจารย์จัดทุกปีไหม
อ่าทุกปีแต่แต่ปีไม่ไม่ใหญ่เพราะว่าหนึ่งเราเราไหว้ของเราเอง
ทุกปีนะ อ๋อฮะก็
เราไหว้ของเราเอง
แต่ปีนี้ เน้นหน่อย
อ่าปีนี้ก็คือเน้นหน่อยหนึ่งมันมันมันเห็นว่ามันมันด้วยเศรษฐกิจเลยเอ่อเอ่อด้วยลูกศิษย์อ่ะเขาอยากอ่ะ
ครับ ครับ เขาอยาก
เขาอยากให้เราทำมาเหมือนการรวมลูกศิษย์
อ๋อฮะ ครับ
เหมือนอย่างเงี้ยอ้าวเราก็ทำ เราก็ทำแต่ทุกปีอะผมไหว้ของผมอยู่แล้ว
อืม ฮะ อ๋อไหว้อยู่แล้วทุกปีอยู่แล้ว
ครับ ไหว้ของผมในในห้องเนี้ยอยู่แล้วครูบาอาจารย์เราไหว้อยู่แล้วไง
อืม อืม
เพราะว่าเออเราไหว้อยู่ประจำ
อืม ฮะพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดวัดนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้าเอาจริงๆปีนี้น่าจะประมาณปีที่เก้า
เก้าปีแล้วเหรอเป็นเจ้าวาดที่เนี่ยนะ
ครับ ใช่
โอ้
เพราะว่าผมมาตั้งแต่ปีห้าหก
อืม
ห้าหก อ่าแต่ว่ามาเป็นเจ้าวาดปีห้าเจ็ด
อ่าที่นี่เจ้าวาดเจ้าวาดท่านไปไหนอะฮะ
อ่า
องค์เก่า
รุ่นมันมีมันมีศึกรุ่นแรกรูปแรกท่านเสียมรณภาพ
ฮะ
แล้วรุ่นที่สองศึก
ศึก
ครับ
ก็ที่นี่ก็เลยว่าง
ครับว่างก็มีรักษาการสองรูป
ว่าง มีรักษาการอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
สองรูปก่อนที่จะมาเป็นพระอาจารย์
ครับ ก็ใช่ครับ
นะพระอาจารย์เป็นพระที่วัดนี้ไหม
ไม่ใช่ครับผมอยู่ที่สุพรรณ
อ๋ออยู่ที่สุพรรณ
ก็มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวมามาเที่ยวมาเที่ยวมาไปมาหาสู่พอดีจังหวะพอดียังมันมันเหมือนจังหวะได้เป็นน่ะโยม
อ๋อ อ๋อ จังหวะได้เป็น
ใช่ก็เลยว่าได้เป็นไว้เขาก็เอ่อขอร้องให้เป็นแค่รักรักษาการ
นะ ขอร้องให้เป็นแค่รักษาการ
เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเอ่อเอ่อพระที่ที่จะเป็นน่ะ
อ่าฮะ
ไอเราก็ยังไม่กล้าเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีประสบการณ์เพราะตอนนั้นผมอายุเพิ่งยี่สิบหก
ครับ อืม
ยังไม่มีประสบการณ์เลยเลย
ครับ
อ้าวก็เลย เพราะกะว่าจะเป็นแค่เอ่อนั่นจริงแล้วจังหวะมันพอดีเลยโยม
ครับ
จังหวะเขาต้องตั้งเจ้าอาวาส
อ๋อจำเป็นแล้วว่าต้องตั้งแล้วเพราะว่ารักษาการกันมายาวแล้ว
ผมเป็น ใช่ ไม่ไม่ยาวโยม
ไม่ยาวด้วย
ไม่ถึงเดือน
อ้าว
ที่จริงเขาต้องสามเดือน
อานันทสิ
ถึงจะตั้งได้แต่นี่เหมือนเหมือนมันอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วจังหวะมันได้
ครับ อืม
เราก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนในวัยเข้าไปเลย
อ๋อฮะฮะพระอาจารย์ก็มาเป็นเจ้าวาดเลย
คราวนี้ก็เลย ครับก็เลยก็เลยมายาวเลย
อ๋อฮะฮะแล้วพอมาดูแล้วเนี่ยวัดไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้ววัดต้องพัฒนาอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
แล้วมาเป็นเจ้าวาด
โอ้ตอนแรก
พระอาจารย์คิดยังไงอะตอนนั้นนะ
ตอนตอนแรกก็ จะทำยังไงเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีประสบการณ์เลย
ครับ
ประสบการณ์เรื่องเอ่อโอ้หลายอย่างการพูด
อ่าฮะ
การพูดปฏิสันถานกับญาติโยม
อ่าฮะ
แล้วเราจะดึงคนมายังไงในการหาปัจจัย
โอ้ ครับ
แล้วค่าน้ำค่าไฟเราจะมาจากไหน
เออ
การทำบัญชี
อ๋อ
รับจ่ายยังไงมันหลายอย่างโยม
หลายอย่างเนาะ
เพราะเราไม่เคยอ่ะ
อ่าฮะ
เราไม่เคยมาผ่านในการเป็นเลขาเราไม่เคยผ่านเลยเพราะเราไม่คิดที่จะเป็น
อืม
ตั้งแต่อยู่วัดนู้นอยู่แล้ว
ไม่เคยใฝ่ฝันว่าจะเป็นเจ้าวาด
ใช่
อือฮึ
คราวนี้พอมันเป็นเหมือนกันเราเรียนรู้ตัวเองไงโยม
ครับ
ก็ต้องเรียนรู้ไปทุกวันนี้ผมก็ ทุกวันนี้ถามว่าผมก็ยังให้คนอื่นช่วยทำนะ
อ่าฮะ
เพราะเราเราก็ยังไม่เป็นอ่ะในด้วยด้วยเทคโนโลยีอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
ผมก็ต้องให้ในการรับจ่ายก็ต้องให้เด็กช่วยมั่งอะไรช่วยมั่งแต่ว่าเราถือว่าเราก็เอ่อพัฒนาขึ้นมา
อ๋อฮะ อืมเราเหมือนกับคนคนที่อื่นอะพอมาพอมาเป็นเจ้าวาดเป็นเป็นเหมือนหัวหน้า ครอบครัวใหญ่ นะฮะพอเข้ามาเป็นเนี่ยมันว้าเหวไหมว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงอะไรยังไง
โอ้ ใช่เพราะว่าผมผ่านในวัดที่ผมอยู่มามันสะดวกสบายทุกอย่าง
อ๋อ
เอาเอาง่ายๆเรื่องกิจนิมนต์
กิจนิมนต์มีอยู่แล้ว
เรื่องนู่นเรื่องนี้โอ้สบาย
นะพระพระเราถ้าไม่ไม่มีกิจนิมนต์นี่เหนื่อยนะ
ใช่ โอ้ใช่ใช่
นะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่อมีอะไรค่าที่จะใช้จ่ายด้วย
ใช่แต่พอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บมันต้องทิ้งทุกอย่างโยม
อืม ต้องทิ้งทุกอย่าง
หนึ่งกิจนิมนต์
อ่า
มันไม่มันมันมีน้อย
มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ
ใช่และปริมาณคน
ปริมาณคน
คน
อ่า
แล้วเราก็เออมันมันหลายอย่างโยมฝ่าฝ่าเราจะปรับตัวฝ่าเราจะเข้ามาสมัยก่อนผมเอ่อทำให้คนรู้จักนี่มันไม่มี
อ่า
Facebook โทรศัพท์นะ
ไม่มี
เมื่อตอนก่อนมันยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีเลย
ครับ
พอ พอคนเริ่มรู้จักเนี่ยมันเริ่มรู้จักมาเริ่มรู้จักมาก็คือในส่วนน้อยแล้วเริ่มมาเริ่มมาคนก็เริ่มข้างนอกเริ่มเข้าแล้ว
อืม อืม ครับ
เริ่มเข้าเริ่มเข้าเริ่มเข้าก็เริ่มเอ่อพอเริ่มมีสื่อมันก็ไวขึ้นนิดนึง
อืม ไวขึ้นนิดหนึ่งคนก็รับรู้แล้วแล้วปัจจัยก็ค่อยมีเข้ามา
ใช่ ใช่สมัยก่อนหาเองโยม
ตอนตอนเข้ามาแรกๆมีปัจจัยจากที่ไหนมาแล้วมีมีเงินทุนสักเท่าไหร่ฮะเข้ามาเป็นเจ้าวาดเนี่ย
มีเงินมีเงินวัดสมัยก่อนมีเงินวัดอยู่ประมาณสามแสน
วัดเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ
มันมันแต่แต่คือได้ได้จากการทอดกฐิน
อ๋อทอดกฐิน
ใช่
อ๋อ
แล้วแล้วจะต้องสร้าง
อืม
หอสวดมนต์
ครับ
สามแสนไม่พอ
ไม่พอ
เพราะว่าการตอกหลัก
เท่ากับสามศูนย์นะว่างั้นเถอะ
<laughs>
นะสามแสนเท่ากับสามศูนย์เพราะมันไม่พอติดลบด้วยซ้ำ
ติดลบ
อืม
แล้วเอ่อมีหอสวดมนต์จะต้องการ ตอกเข็มเทคานเนี่ยใช้ปัจจัยประมาณแปดแสน
ครับ แปดแสนโอ้โหพระอาจารย์แปลมาจากไหนทีนี้
คราวนี้ผมก็ทอดกฐินอีกปีมันได้พออีกปีหนึ่งผมก็เลยเอ่อเอา
อ่า
อีกปีหนึ่งก็เลยเอ่อได้ได้ประมาณหกแสน
ครับ
หกแสนก็เลยหกแสนเนี่ยใช้นุ่งใช้นี่ก็เหลือประมาณห้า
อืม
ห้าแสนห้าแสนก็ยังยังไม่พอก็เลยถามโยมโยมก็จะให้เรื่องกระดีก่อนผมก็เลยบอกว่ายัง
อืม
ก็เลยก็เลยยังไม่ได้ทำอีกปีก็เลื่อนไปพออีกปีได้ก็เลยมีทุนทำ
ครับ
พอมีทุนทำเราก็เทคานพอเทคานเสร็จ แล้วก็ต้องมาเสียเจ็ดแสนอีกก็ต้องหาอีกโยม
อืม
สมัยก่อนหาคือหาหน้างานเลย
หาหน้างานเลย
หน้างานไม่มีไม่มีสำรองในการเก็บ
อ้าวแล้วจะบอกบุญยังไงพระอาจารย์
ก็สมัยก่อนก็หาเป็นเป็นเสา
เป็นเสา
เป็นเสา
อ๋อใครอยากจะเป็นเจ้าภาพเสา
ใช่
อ๋อก็มาเป็นเจ้าภาพ
ต้นละสองพันคานหนึ่งห้าพันคานหนึ่งเอ่อเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อ่า อ่า อืม อืม
เอ่อพอนานๆไปก็เอ่อคนก็เริ่มไม่นี่น้อยหน่อยเพราะว่าเรื่องด้วยเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ด้วยเศรษฐกิจ
เรื่องเศรษฐกิจ
ครับพอหลังๆก็เริ่มเอ่อเพราะว่าวัตถุมงคลสมัยก่อนเรายังไม่ไม่ไม่มี
อืม ไม่มี
ยังไม่มี
อ่าแรกแรกมาพระอาจารย์ยังไม่มีวัตถุมงคล
ครับคือก็มีก็คือน้อยอ่ะก็คือหนึ่งก็คือทำตะกรุดธรรมดาเราเนี่ยแหละ
อืม
ทำเป็นตะกรุดทำ
อ๋อ อืม
นิดๆหน่อยๆทำออกมาพอเข้าประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์ถึงจะว่าเริ่มทำแล้วแล้วคนเริ่มรู้จัก
ครับ อืม
เราก็เลยเริ่มว่าพัฒนาได้ไวเริ่มขึ้นแล้ว
ช่วงนั้นพระอาจารย์ก็ไปหาครูบาอาจารย์ด้วยใช่ไหม
อ่าไปก็เริ่มไปมั่งหยุดมั่งครับ
อืม
แต่แต่ถ้าเราครูบาอาจารย์เราผมหาไว้ตั้งแต่คือเรามาอยู่นี่ตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
พอเริ่มมาเป็นเจ้าวาดก็ลดน้อยลง
อือฮึ
ลดน้อยลงในการหาครูบาอาจารย์แต่ถามว่าก็ทุกวันนี้ก็ยังแสวงหานะ
ครับ อ่าฮะ
แสวงหาในบางวิชาที่เราต้องการ
ครับ
และเราศึกษาเมื่อเราศึกษาปุ๊บเราต้องการเราก็แสวงหาเพื่อให้มันมาเพิ่มเติมเราอะโยม
อืม ครับ อืมอืม
บางทีมันมีจุดบอดอะ
ครับ
จุดบอดในของวิชาเนี้ย มันสงสัย
อืม
พอเมื่อมันสงสัยของจุดบอดเนี้ย เราจะต้องหาคนที่รู้อ่ะ
ครับ
กระจ่าง
อืม
เมื่อเรารู้กระจ่างปุ๊บเราสามารถที่จะเอามาชี้คนได้บุคคลได้บอกได้
อืม
ถือว่าคือมันไม่มีวันที่ที่สุดอ่ะ
อืม
ของวิชานั้นๆอ่ะ
เกจิส่วนใหญ่หรือพระที่สร้างวัตถุมงคลส่วนใหญ่ก็จะมีมีอาจารย์ที่อ้างอิงกล่าวถึง
ครับ
อย่างของพระอาจารย์เนี่ยจะพูดถึงองค์ไหนได้บ้างในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเรา
โอ้มันก็หลายรูปนะที่ว่าเป็นเกจิสมัยเนี้ย
อือฮึ ครับ
ที่ผมไปร่ำไปเรียนมาก็ถ้าเป็นเอ่อยุคเก่าๆหน่อยก็คือพวกหลวงพ่อเอื้อนพวกอะไรเนี่ยนะ
ครับ
หลวงพ่อเอื้อนอุปชาผมก็เป็นสมัยก่อนก็เป็นเกจิอาจารย์
ครับ
แต่สมัยก่อนมันเป็นสากระดาษหนังสือ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อ เอ่อก็ยังมีหลวงพ่อสมศักดิ์พวกเนี้ยในสายวิชา
ครับ อืม
ในสายวิชาพวกนี้เขารู้ด้วยการสายวิชา
ครับ
ก็จะตามกันมา
ครับ
แล้วอีกอย่างก็คือมาดู
อืม
เอาไปใช้แล้วได้ผล
ครับ
แล้วเมื่อล่าสุดนี้ก็ไปฝากตัวผมก็ไปฝากตัวเป็นเป็นศิษย์หลวงพ่อสมบูเอ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนาราม
อืม โอ้ฮะฮะ